นี่คือมันนี่ปุ่นจากใทยเดี๋ยวเรามาลองหาเนื้อกันดูนะคะว้าวน่ากินมากค่ะเนื้อสวยมากนี่ค่ะนี่ค่ะเนื้อโอเคเลย